เป็นเยอะอยู่ อ่า เรื่องแรกนะครับที่จะออกในข้อสอบนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของลิมิตของลำดับนะครับ ก็คือหัวข้อนี้เลยนะครับ อ่ะลิมิตลำดับนะครับ คืออะไรก่อน อันแรกก่อนนะครับ มันจะมีเราเรียนล่าสุดมันจะถึงในส่วนของลิมิตของฟังก์ชันใช่ไหมครับ โดยลิมิตของลำดับก็คือลิมิตที่อยู่ในรูปของ an นะครับ n เข้าใกล้ infinity นะครับ keyword ของมันก็คือวิธีการดูคือมันเป็นลำดับหรือเปล่าให้ดูที่ an นะครับ ตัวแปรมันจะเป็นตัว n แล้วก็ n ตัวนั้นอ่ะ มันจะเข้าสู่ในส่วนของเข้าใกล้ infinity มันจะไม่ใช่ตัวเลขนะครับ มันจะเป็นตัว infinity แทน เพราะฉะนั้น อันเนี้ยถ้าเป็นเรื่องนี้มันจะเรียกว่าลิมิตของลำดับนะครับ ตัวอย่างที่จะเอามาให้ดูนะครับ จะมีเยอะพอสมควรนะครับ เราก็จะมาดูคร่าวๆนะครับ ว่ามันหายังไงนะครับ ถ้าหลายๆคนพอจำได้นะครับ ก่อนที่จะไปดูตัวอย่างในการหานะครับ ขออนุญาตทบทวนตรงที่ว่าในการหาลิมิตของลำดับนะครับ ถ้าใครพอจำได้นะครับ มันมีวิธีการหาอยู่ว่านะครับ อ่า อันที่หนึ่งนะครับ อ่า ถ้านะครับ ลิมิตของเรานะครับ อยู่ในรูปของ n ยกกำลัง r นะครับ แล้วก็เศษหนึ่งส่วน n กำลัง r จะมีสองหน้าตาที่จะเกิดขึ้นก็คืออันที่หนึ่งจะเป็น n กำลัง r อันที่สองจะเป็นหนึ่งส่วน n กำลัง r นะครับ สองหน้าตาแบบนี้นะครับ สองหน้าตาเนี้ยคำตอบมันจะต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ ส่วนตัวแรกนะครับ n กำลัง r ลิมิตของ n กำลัง r มันจะหาค่าไม่ได้ใช่ไหมครับ แล้วก็ลิมิตของหนึ่งส่วน n กำลัง r นี้จะตอบศูนย์นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราจะเจออันแรกก่อนก็คือ กรณีที่อยู่ในรูปของ n กำลัง r ก่อน ถ้า n กำลัง r ตัวเดียวนะ จะตอบหาค่าไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นเศษหนึ่งส่วน n กำลัง r ตอนนี้จะเป็นศูนย์ แล้วก็กรณีที่สามที่จะเกิดขึ้นนะครับ คือตัวเลข ลิมิตของตัวเลขใดๆนะครับ เช่นลิมิตของเลขสิบ อันนี้ก็จะคำตอบเป็นเลขสิบได้เลยนะครับ อันนี้คือหน้าตาของลิมิตสามหน้าตาที่เป็นเรื่องแรกๆที่เราเรียนตั้งแต่แรกๆอ่ะต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของอ่ารูปหน้ารูปแรกผ่านไปหน้าตาโดยปกตินะครับ รูปแบบที่สองนะครับก็คือในส่วนของเศษส่วนพหุนามบ้างอ่าเศษส่วนพหุนามนะครับ คืออยู่ในรูปของอ่า n กำลังสองบวกห้าอะไรแบบนี้แล้วก็มีตัวส่วนเป็น n กำลังสามสมมุตินะครับ อันนี้คือหน้าตาของเศษส่วนพหุนามก็คือเป็นเศษส่วนนะครับที่มีตัวแปรอยู่ทั้งบนและล่างนะครับสองอันแบบนี้นะครับ วิธีการหากรณีแบบนี้มันจะมีการพิจารณา เราจะพิจารณาสองลักษณะนะครับ ลักษณะที่หนึ่งก็คือเราจะพิจารณา ตัวเลขชี้กำลังนะครับ อันนี้กรณีที่หนึ่ง เลขชี้กำลัง
ว่าไงเพื่อนว่าไงว่าไง ว่าไงว่าไง ว่าไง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 
มึงโทรทำไมอ่ะ
โคตรสวยโคตรสวยเราทำโคตรสวยอะเพื่อนดูดิ ไม่ได้ปิดไมค์แล้วมึงไม่ปิดเหรอ อาจารย์ไม่พูดปะ นะ
อืม
เอง
อืม ครูจะหยุดพูดเมื่อเธอหยุดพูดอะครับ
อะไรวะ
เรียนปิดไมค์หน่อยก็ได้ครับ
ไมค์ใครหลุดปะ
ครูคะหนูเปิดไม่ได้อะค่ะมันขึ้นว่าการถ่ายทอดสดเต็ม
เปิดเข้าอีกรอบหนึ่งดี
ของ
ตอนนี้มันน่าจะได้แล้วครับ
ของกูมันปิดปะเนี่ย
ไหน อันนี้ของมึงเหรอ
เออ
ไหน
ปิดตรงไหน
มันเต็มเหรอ มันไม่จำกัดไม่ใช่เหรอ อ่ะ ต่อนะครับ <coughs> อ่ะ เศษส่วนพหุนามของลิมิตรูปแบบที่หนึ่งนะครับ ก็คืออยู่ในรูปของเลขชี้กำลังนะครับ อันนี้เราจะดูที่เลขชี้กำลังของ
อืมค่ะ
n นะครับ โดยวิธีการดูนะครับ มันจะมีวิธีการดูทั้งหมด สาม วิธีนะครับ ก็คืออันที่หนึ่ง อ่า เลขชี้กำลังนะ ก็คือถ้าเลขชี้กำลังขออนุญาตเขียนสั้นๆ ตัวเศษนะครับ มากกว่าตัวส่วน อันนี้จะตอบหาค่าไม่ได้นะครับ อ่า ถ้าอันที่สองนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวเศษ น้อยกว่าส่วนนะครับ อันนี้จะตอบศูนย์นะครับ <coughs> แล้วก็อันที่สามนะครับ ก็คือกรณีที่ตัวเศษกับตัวส่วนเป็นเลขชี้กำลังตัวเดียวกัน อันนี้ให้ตอบ ตัวเลขที่คูณอยู่กับมันนะครับ ที่คูณอยู่ อันนี้คือวิธีการดูกรณีแรกนะครับ ก็จะเป็นกรณีสามกรณีนี้นะครับ กรณีที่อยู่ในรูปของเลขชี้กำลังนะครับ ต่อไปรูปแบบที่สองนะครับ ที่จะดูก็คือกรณีที่เป็น ฐานที่ยกกำลัง n นะครับ อ่า ตัวอย่างเช่นนะครับ เผื่อใครนึกภาพไม่ออก เช่น สมมุติว่า สองกำลัง n อะไรแบบเนี้ย มีตัวเลขแล้วก็ยกกำลัง n นะครับ รูปแบบที่หนึ่ง เอ่อ รูปแบบแรกก็คือเลขชี้กำลังก็คือ n กำลังด้วยตัวเลขสลับกัน <coughs> กรณีนี้นะครับ เราจะดูที่ตัวเลขนะครับแทนนะครับ ถ้า อ่า ขออนุญาตเขียนเหมือนกันนะครับ ก็คือถ้าตัวเลขที่เป็นฐานนะครับ ตัวเศษมากกว่าตัวส่วนครับ ก็จะตอบเหมือนเดิมก็คือหาค่าไม่ได้ ถ้าตัวเศษนะครับ น้อยกว่าตัวส่วน อันนี้ก็จะตอบศูนย์นะครับ แล้วก็กรณีสุดท้ายคือตัวเศษกับส่วนเท่ากัน อันนี้จะตอบตัวเลขที่คูณอยู่เหมือนเดิมนะครับ เขียนภาษาอะไรดี อ่ะ อันนี้จะเป็นรูปแบบการดูนะครับ จะมีประมาณนี้นะครับ ที่เราจะเอามาใช้ในการหากรณีที่เป็นลิมิตของลำดับนะครับ คร่าวๆนะครับ อันนี้คือเรื่องแรกมีประมาณสี่ข้อนะครับ เช่นตัวอย่างในการทำก็เช่นข้อที่หนึ่งนะครับ เอ เอ็น นะครับ <coughs> อ่า ข้อแรกนะครับ เอ เอ็น เท่ากับ หก เอ็น ลบสี่ นะครับ ส่วนด้วย หก เอ็น ข้อนี้นักเรียนไปดูที่เลขชี้กำลังของค่า n นะครับ ตัวแรกนะครับก็คือตัวเศษนะครับ ก็คือตัวด้านบนนะครับ เลขชี้กำลังเป็นหนึ่ง ถ้าไม่เขียนก็คือเลขหนึ่งเนอะ ข้างล่างก็เหมือนกันครับ เลขชี้กำลังก็เป็นเลขหนึ่งเหมือนกัน ถ้ากรณีที่เป็นตัวเลขเดียวกันนะครับ ให้นักเรียนตอบตัวเลขที่คูณกับมัน เพราะฉะนั้นข้อแรกนะครับ ข้างบนสิ่งที่คูณกับ n ก็คือเลขหกนะครับ ข้างล่างก็คือเลขหกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นหกหารหกก็ได้หนึ่งแบบนี้นะครับ เราไม่ต้องไปสนใจเลขสี่นะครับ เราสนใจแค่ตัวเลขที่คูณอยู่กับ n เท่านั้นนะครับ กรณีที่สองนะครับ ข้อที่สองนี่แหละ สาม n บวกห้านะครับ ส่วนด้วยเลขหกนะครับ ข้างบนมี n แต่ข้างล่างไม่มี n นะครับ กรณีแบบนี้ให้นักเรียนถ้าไม่มี n นะ นักเรียนเติม n เข้าไปก็ได้ครับ แต่เป็น n กำลังศูนย์นะครับ เข้าไป พอได้แล้วนะครับ มันจะกลายเป็น สาม n บวกห้านะครับ ข้างบนจะเป็นเลขชี้กำลังที่เป็นเลขหนึ่งนะครับ แต่ข้างล่างเป็นเลขศูนย์ หนึ่งมันมากกว่าศูนย์นะครับ ก็ไปดูสิ่งที่เราต้องพิจารณานะครับ ตัวเศษมากกว่าตัวส่วนก็ข้อนี้ตอบหาค่าไม่ได้แบบนี้ครับ หรือว่าข้อที่สามนะครับ ก็ข้างบนก็เป็น n ข้างล่างก็เป็น n กำลังหนึ่ง บนกำลังหนึ่ง n กำลังหนึ่ง ก็เอาตัวเลขที่คูณอยู่เอามาตอบนะครับ ก็คือหนึ่งส่วนหนึ่งก็คือเลขหนึ่งแบบนี้นะครับ <coughs> อ่าแล้วก็ข้อที่สี่นะครับ คล้ายๆกันก็ข้างบนเป็น n กำลังหนึ่งแต่ข้างล่างเป็น n กำลังสองครับ มันก็จะเข้าสู่เงื่อนไขกรณีที่เลขชี้กำลังของตัวเศษมันน้อยกว่าตัวส่วน ซึ่งข้อเนี้ยตอบศูนย์ได้เลยนะครับ เรื่องนี้ตัวเลขที่ไม่เกี่ยวข้องมันจะไม่อ่าตัวเลขที่ไม่ได้ติดกับ n นะครับ มันจะไม่เกี่ยวข้อง เช่นข้อที่สองคือเลขห้าไม่เกี่ยวเลยนะครับ ข้อที่สี่ก็คือเลขสี่ก็จะไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้คือวิธีการดูนะครับคร่าวๆจะประมาณนี้ ระวังอย่างเดียวคือกรณีที่มันมีเครื่องหมายอยู่ข้างหน้า เช่นข้อที่แปดนะครับแปดมันบอกว่า an นะครับเท่ากับ สาม n กำลังสองลบหนึ่งนะครับหารด้วย สิบ n ลบห้า n กำลังสองข้อนี้ให้ดูเลขชี้กำลังที่มากที่สุดนะครับ มากที่สุดของตัวเศษก็คือ กำลังสองนะครับ มากที่สุดของตัวส่วนก็เป็นกำลังสองเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราไม่ต้องการในข้อนี้คือเลขลบหนึ่งแล้วก็ สิบ n ไม่ต้องสนใจมาแล้วนะครับ เป็นกำลังสองเหมือนกันทั้งข้างบนข้างล่างนะครับ ให้ตอบตัวเลขที่คูณอยู่กับมันนะครับ ข้อนี้นะครับก็คือข้างบนคือเลขสามข้างล่างคือเลขลบห้านะครับ เอาลบไปด้วยนะครับ กรณีแบบนี้ อันนี้คือวิธีการดูในส่วนของอันแรกนะครับ ลิมิตของลำดับนะครับ แต่สิ่งที่มาคู่กับลิมิตของลำดับอันหนึ่งก็คือ การพิจารณาการลู่เข้าลู่ออกนะครับลำดับในเรื่องนี้นะครับเขาเรียกว่าลำดับอนันต์ใช่ไหมลำดับอนันต์สิ่งที่มาคู่กับลำดับอนันต์นะครับ คือการลู่เข้ากับลู่ออกนะครับลู่เข้าแล้วก็ลู่ออกสองอันอ่ะลำดับอนันต์นะครับ จะเป็นลำดับลู่เข้าเมื่อลิมิตหาค่าได้
ครูคะ
ครับ
หนูดูไม่ได้อะค่ะออกเข้าใหม่แล้วก็ยังกดดูไม่ได้อยู่ดีอะ
วะทำไงล่ะทีนี้ไม่รู้อ่ะ <laughs> ทำไงอะ
มันขึ้นว่าการถ่ายทอดสดเต็มแล้วแล้วก็สิ้นสุดการถ่ายทอดสดอะค่ะ
อ่ะทุกคนดูอื่นคนอื่นมีใครดูไม่ได้อีกไหมฮะ
หนูค่ะ
อันนี้ฟังแต่เสียงเหรอ
หนูด้วยค่ะ
หนูนั่งฟังเสียงครูหนูพยายามกดอยู่มันกดไม่ได้เลยอะค่ะ
อ่ะเราเปลี่ยนช่องทางนะครับเราจะไป Google Meet ก็ได้แป๊บนึงนะครับ พิมพ์ยังไงแล้วทีเนี้ย แป๊บนึงนะครับ Google Meet แล้วมันใส่ข้อความยังไง มันทำเป็นแต่ก็ทำไม่เป็น อ่าเดี๋ยวเปิดช่องแชทนะครับนักเรียนเข้าลิงก์ Google Meet ในแชท เอา Meet นี่แหละ สะดวกสุด อ่าไป Google ย้ายถิ่นฐานนะครับ ไป Google Meet